ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อยุไสสุเขาเอิ้นว่าอย่างนี้
เออ
ด่านบ่
ด่าน
ตรวจคนเข้าเมืองวันนี้เขาจะเป็นคนต่างชาติเป็นบ่บัดนี้
ถ้าเป็นคนต่างชาติ
โอ้เนาะค่ะกำลังจะเป็นผู้คนต่างชาตินะคะ
อ่ะแบงค์ย่อย
ตอนนี้อยู่ด่านตรวจคนเข้าเมือง โอ้หลายหลาย กำลังจะกลายเป็น
คนต่างชาติ
ชาว ชาวต่างชาติได้บัด <laughs> ก็อย่างหัวได้เนาะบัดนี้
ต่างชาติทันที
โอ้โอ้รถเที่ยวหลายเลยนี่ ที่เราข้ามไปตรงนี้คือจะเป็น อ่าบ้านอย่างคะของเมืองลาวคนนี้
เมืองสะหวันนะเขต
สวรรณเขตเมืองหลวงเลยเนาะ
ก็เวียงจันทน์เมืองหลวง
อ๋อเวียงจันทน์เมืองหลวงว่าลืมเลยบอกวิชาสังคมตกเลยนี่ โอ้ยนะคะสวรรณเขต
แข่งผู้วิสาบ่ได้เลยเนี่ย
บ่ได้บ่ได้อ้าวนะคะ
เออเมือง เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวง
อืมอืมอืมนะคะตอนนี้อยู่
สะหวันนะเขต
เมื่อกี้เป็นที่จอดรถ รถส่วนบุคคลชิด
ทางนี้ทางนี้ก็รถบรรทุกไป
ขวา ว่าสันเนาะอ่าอ๋อทางทางซ้ายมือนี่เป็นรถบรรทุกเนาะต้องไปสั่งน้ำหนักก่อนถ้าเข้าออกไป
ร้านเอ็กซเรย์
รถเฮาต้องมีหยังบ่ต้องสิเอาข้ามไปได้นี่
ต้อง
ต้องมีบัตรหยังบ่คะ
ต้องไม่มีงวดแล้วก็ต้องมีพาสปอร์ตรถ
อ๋อต้องมีพาสปอร์ตรถต้องเฮ็ดเฮ็ดอยู่ไสล่ะพาสปอร์ตรถบัดนี้
ขนส่ง
อ๋อไปขนส่งค่ะ
ส่งอืมต้องมีพาสปอร์ตรถพูดง่ายๆไม่แพงจ้ะ
แพงปานใดบ่ล่ะ
มันก็จะต่อต่อเป็นปีเหมือนกันนี่ไงเล่มสีม่วงนี่พาสปอร์ตรถ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สีเขียวน่ะพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคน
ค่ะ ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคนจะสิไปได้ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮาบ่มีเดี๋ยวเฮามาเช่ารถแถวนี้ได้อยู่บ่นี่
เออไม่ได้ แต่ว่ามีรถโดยสารให้ผ่านรถโดยสารเนี่ย
บัตรแม่อยู่ไหนล่ะลูก
รถโดยสารคนคนที่มารถโดยสารเนี่ยก็จะมีรถบัสมา
อ๋อ
รถโดยสารข้ามสะหวันนะเขตก็จะอยู่ที่บขส
อ๋อบขส
บขสมุกเลย
อ๋อค่ะ
ซื้อตั๋วมันขึ้นมันก็จะมาจอดตรงนี้
แสดงว่าเราไปซื้อตั๋วที่ที่นู่นเลย
ที่โน่นเลยซื้อตั๋วขึ้นรถเสร็จปุ๊บรถก็ก็จะมาจอดตรงนี้แล้วเราก็จะไปสแตมป์ตรงนั้นแล้วก็ขึ้นรถต่อรถก็จะไปรอไว้ฝั่งนั้น
อ๋อ หมายความว่าเป็นแบบนั้นเนาะ
ตรงนี้รถโดยสารอันนี้รถส่วนบุคคลมันก็จะมาฝั่งนี้
อืมอืมโอ้แสดงว่าอันท่านเกิดแมวมานี่รถรถ
ถ้าถ้ามาก็มาซื้อตั๋วที่นี่เลยที่จำหน่ายตั๋วรถโดยสารเนี่ย
มาขึ้นตรงนี้ก็ได้แม่นบ่
ก็ขึ้นตรงนี้ก็ได้
เอารถจอดไว้นี่แล้วก็ขึ้นนี่
รถจอดตรงเมื่อกี้เลย
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ หมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าแม่แม่จะไปนี่เนาะเพราะ
เบิดมือเบิดเว้นแล้ว
เออ
เพราะว่ารถนี่เฮานี่เฮาบ่มีพาสปอร์ตรถเฮาก็ต้องได้ใช้รถโดยสาร
รถโดยสาร
ค่ะ ขึ้นตรงนี้
มันก็สิไปลงบขสสวรรณเขตตลาด
อืม
ตลาดสิงคโปร์ก็เลยตลาดสิงคโปร์
จากจากตรงจุดนี้ไปนี่ถึงสวรรณเขตนี่จักกิโลคะนี่
แค่ข้ามสะพานก็ถึงแล้ว
เอาโถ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 จะได้ไปต่างประเทศแล้วเด้อพี่น้องเด้อแมวเหมียวนี่เด้ออเมริการจาก โชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์สุดหล่อของเราน้องโดนะคะ
อ่าน้องโด่งค่ะ
โด่งเนาะน้องโด่งค่ะ
โด่ง
แล้วก็ เพื่อนสุกับเพื่อนตุ๊กแล้วก็น้องพลอยคนสวยนะคะ
น้องพลอยยกนิ้วเลยค่ะน้องพลอย
นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลายเป็นชาวต่างชาติเดี๋ยวเมื่อกี้ยังเป็นเดี๋ยวตอนนี้เราเป็นคนไทยอยู่นะคะ รอเมื่อนี้ตอนนี้เขากำลังไปเห็นอย่างอยู่คนบอก
กำลังทำใบสแตมป์ผ่าน
ไปสแตมป์ผ่านโดยใส่บัตรประชาชน
คือเขาจะตรวจเขาจะตรวจ border pass เรา
เราเราเราต้องทำยังไงบ้าง น้องโด่งที่ที่เราบอกว่าเราเอาคีย์คีย์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตบ่ลูก
พาแม่แมวลงไปป่ะเดินไปหาพ่อน่ะ
ทางออนไลน์
แม่
ไปได้นะแมวลงไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่แหละเดี๋ยวน้องมันอยู่ในรถอยู่
ไอ้ของแข็งของขาเขา
พอพอเราไปเฮ็ดเข้าไปนั่งคนไปได้
เออ อืมค่ะพอเป็นอย่างพ่อ
เขามี border pass เขาบ่ต้องลงรถเลยเดี๋ยวค่อยมาขับรถพาขามไปเลย
มามีอย่างก่อนคะ
border pass
บอ
บัตรผ่านแดนชั่วคราว
อ๋อมาอันนี้หมายถึงว่าสุเฮ็ดไว้แล้ว
เออ
ถ้าเกิดคือแมวนี่เนี่ย
ของของตุ๊กเพิ่งไปทำเมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋อโอเค เฮานี่เป็น
แล้วของเราเห็นไปแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะค่ะบัตรผ่านแดนชั่วคราว เออเฮ็ดตรงไหนสถานที่มันอยู่ตรงไหนล่ะ
ทำเมื่อกี้ไงตรงที่ตกลงไปเมื่อกี้
อ๋อ ตรงนั้น เมื่อกี้นี่คือเราไปยื่นเรื่องค่าบริการเด้บานนี้
เออเท่าไหร่พี่หรอ
สี่สิบบาท
คนละบ่นี่
คนละ
คนละสี่สิบบาท เอาหรือมีค่าไปเอียงอีกบ่นอกจากค่านี่ล่ะ
ถ่ายเอกสารอีกสิบบาท
ถ่ายเอกสารเนาะ
เออ ถ้าเราถ้าเราไปถ่ายเองที่บ้านเมื่อวานก็
ไม่ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์
อ่าค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ยังรอเนาะ
ยังไงเดี๋ยวเขายืนเขาดูให้นะ
รอตรวจอะไรนะตอนนี้นะ
ก็รอยื่นเรื่อง
รอรอยื่นเรื่อง
ให้เขาสแตมป์ผ่านให้
อืม ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเบิ่งรายละเอียด
สแตมป์ออกเขาเลยแล้วสแตมป์ออกสแตมป์เขา
ตรงนี้ สแตมออกสแตมเข้าเอาอันนี้ อันนี้คือจะเป็นที่รอรถโดยสารเนาะโอ้ง่ายง่ายง่ายพี่น้องเลยค่าค่าค่ารถโดยสาร
รอรถโดยสารจาก
รถบัสพุ่นเด้เพิ่น
จากบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเมืองไทย
จ้ะ
ภาษาอันอันเงินเล่าวเดี๋ยวบาทนี้
เขาใส่เงินเฮาหมด
โอ้เขาเป็นเขาเป็นคนไทย
เงิน ตอนนี้มันประมาณหกร้อยหกร้อยยี่สิบกีบเท่ากับหนึ่งบาทตอนนี้เงินเฟ้อจัดเลย
โอ้หกร้อยยี่สิบกีบเท่ากับหนึ่งบาท
ก่อนโควิดมันแค่ประมาณสองร้อยห้าสิบกีบเท่ากับหนึ่งบาทคิดดูว่าเขาลำบากแค่ไหน
ป้าดเนาะ เอามันคือสิรวยแห้งแต่ละไปบัดนี้
ไปนี่เขารวยได้ไปนี่
<laughs> แล้วของเพิ่นแพงบ่
เหมือนกับเหมือนกับว่าเขาก็คิดเป็นเงินกีบเราเท่าเดิม
เออ
เพราะฉะนั้นคนไทยไปเที่ยวลาวตอนนี้สบายเลย
ใส่เงินไทยเลย
ใช่ไม่เราก็เอาเงินไทยไปแลกเป็นเงินลาวแต่เราแลกแล้วได้เยอะไง
เออได้กำไรเนาะ
สมมติว่า ก๋วยเตี๋ยวมันเคยชามละหนึ่ง ห้าร้อยกีบอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็จ่ายห้าร้อยกีบเดี๋ยวนี้เราก็จ่ายห้าร้อยกีบเท่าเดิมไงแต่ว่าเราเอาเงินหนึ่งพันเนี่ยไปแลกเงินกีบเขาจะเป็นฟอนต์เดี๋ยวนี้
อืม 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 ค่ะ หนึ่งบาทคือหกร้อยเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี่
หกร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
หกร้อยยี่สิบกีบ โอ้ยครูแบบเหมียวก็สิได้รวยเด้อบาทนี่สิได้เป็นมหาเศรษฐี
มือเดี๋ยวเอาเงินพันไปแลกใบเดียวเดี๋ยวได้ร้ายเลย
เนาะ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 โอเค โอเค จะเอาเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเด้อกำลังสิข้ามแดนจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ เข้ามาที่ พื้นที่เป็นของประเทศลาวแล้วเนาะบาทนี้เนาะ
ประเทศไทยประเทศไทย
ยังเป็นไทยอยู่บ่ตอนนี้บ่ได้ข้ามอยู่
ประเทศไทยอยู่
กลางสะพานคุณยังแบ่ง
บ่โอ้
หลัง
เงิน
ยัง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 
สะพาน
ด่านเก็บเงินมาสั่นเด้อ
เขาเอิ้นอิหยัง
อันนี้เก็บเงินค่าผ่านรถทุกคัน
อันนี้อ่านว่าอย่างไรเลยนะนะประเทศไทย
ด่านเก็บเงิน
ผมบอกไม่ทั้งหมดละ
อัตราค่าผ่านสะพานด่านเก็บเงินผ่านสะพาน
จักบาทจักบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
อ่านะคะค่าผ่านไปขึ้นสะพานเพิ่นหาสิบบาทเด้อ ไทยคนขายคนไทยหรือคนลาวเนี่ย
คนไทย
คนไทยนะคะ
เพราะว่าหนังงานนี่ก็ต้องเรียนหนังสือยังก็ได้หรอกไม่แค่เก็บเงินสิบบาทขี่ลงนี่
อืม ห้าสิบบาท โอ้ยเนาะ
ต้องมารับบุญปริญญาตรีเรากันนะ
เนาะเห็นบ่เห็นบ่ เป็นจังไดล่ะบาดนี้ เป็นชาวต่างชาติแล้วบัดนี้ <laughs> หน้าลาวก็ประเทศลาวบัดนี้
ที่ ต่างชาติก็ขึ้น ขึ้นรถตู้จากเลิกมากครูสอนนั่น
เออ
อ๋อเต็มพีพี่
คักคักคัก เออ
ก็สอนของไหนเดียวนี่เหรอ
อนุบาลเริ่ม นะ
เอาอันเห็นว่าวได้น่ะ เห็นบอกอ้าคือขึ้นสูงแท้เห็นบ่เพิ่นเล่นว่าวแหม
สอนธรรมดา
เห็นบ่นะว่าว
เขาว่าเฮาสอว่าแล้วเขาให้เฮามาสอนปปอน้อย
เด้
ก็ดีพอแล้วเนาะ
ไปสอนบ่เป็นปอน้อย
บ่เคยสอนบ่สอนแต่ปอใหญ่ๆติ
บ่เคยสอนจักเทื่อเคยสอนแต่ปอใหญ่
ปล่อยมันนอนโหลด
อันนี้คือสะพานมิตรภาพไทยลาว
บ่แม่นปอน้อยแนวนั้นติล่ะปอน้อยแนวนั้นแฮ่งบ่เป็น
บอกไหน คือของขอสอนอนุบาลโหลด
เด็กน้อยทุกมื้อนี่ได้น้ำกินข้าวเหนียวนี่บ่ได้เด้เพิ่น เด็กเขาทำอะไรเองไม่เป็นเด้
กำลังข้ามสะพานไป
ฮอดปสามปสี่บางบางคนยังเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย
เนาะ
อย่าคิดว่าอะไร
บ่แม่นสะพานข้ามแม่น้ำโขงเนาะตอนนี้สะพานข้ามหน้าอยู่อุ้ย
รู้เลย แม่นอยู่ลูกพวกเฮาแต่ลูก
สะพานนี้ยาวจัก จักกิโลเหรอคะนี่
ไม่ใช่เด้อเพิ่นทุกวันนี้นะ
ลูกจักกิโลสะพานนี่ อ่าดูบรรยากาศไปนำกันเด้อผ่านรถไป
ตอนตอนเย็นวิวตรงนี้ขวามือเนี่ยมันจะมีเซเว่นอยู่แล้วอันนี้เป็นตลาดราตรีตอนเย็นนะ
อืม เออแบบ
คนจะเยอะมากก็จะมีนั่งจิบเบียร์ริมโขงเต็มไป
ใช่
ห่วย
หมดเลยตรงนี้เนี่ย
แถวนี้มี
เว้าไปตะเย็นแต่นอกบ้าน
งานนี้
เป็นตาโบตองเมื่อเดี๋ยวมาเรียกว่านี่วะ
จิ๊บตัว อ้าวพญานาคของไทยบ่นี่
ของไทยนี่
ของ
พญานาคของ
นี่นี่นี่
ไทยเบิด
ไทยอยู่เด้อ
ตรงนี้เป็นที่
ตรงนี้
อ้าว
นั่งตรง
เป็นหม้อง
บ้านนี้
นี้เห็นไหมนั่งกินเลยเนี่ย
นั่งกิน
อ่า เริ่มเป็นประเทศลาวแล้วเด้อบ้านนี้
กินตรงนั้น
ประมาณสี่ห้าโมงเย็นแดดเบิร์ดนี่ก็เริ่มคึกคืนแล้วตรงนี้เสียงเพลงดังเต็มไปหมดเลย
เด้อข้ามโขงแล้วครับ อืมค่ะค่ะ อันนี้อันพระขาวๆของเขาเนาะนะ
เออแมนภูมโนรมค่ะตรงนั้นน่ะ
มโนรมพญานาคเอาเดี๋ยวมา
ว่า
ไม่อยู่ไกลๆบ้านเขาเรียกภูมโนรมนะ
ฟัง ค่ะ
เพื่อนอยู่โซนพุทธ
เอออ้าว ข้าม ฟัง โอ้เนาะสะพานนี่นี่คักคักคักสะพานก็ได้ มีแต่ได้มาซองเบิ่งนะพันมีโอกาสได้ขึ้นข้ามมาจักเทื่อนะคะ มีแต่ได้ซองเบิ่งว่าเออตอนนี้ข้ามไป อ่าฟัง ลาวเด้อว่าซั่นทางนครพนมก็มีเนาะทางนครพนมสิไปที่
รอให้ผมได้กลับบ้านก่อนนะครับ ลูกบ่มีหยังบ่มีบัตรหยังมีแต่พ่อกับแม่มีบัตร
นี้ ตอนนี้กำลังข้าม สะพานนะคะ ดูบรรยากาศ
อีกจักปีอีกสองปีครับอุ้ยตายลูกแล้ว
อู้น้ำเป็นตะเย็น
เครื่องเจาะทราย
ขึ้นปสามปสี่ก็ได้ เด็ก ลูก
ให้เขาโสกันอยู่หั่นล่ะหมู่นะ
มีบัตร ต่างกัน
โอ้ วัฒนธรรมก็สิคือกันกับเมืองบ้านเฮาล่ะล่ะแม่ว่าเนาะ ข้ามมันไปข้ามกันมาอยู่ แล้วบัดหาลาวมาฟังเฮาเด้จักบาทบัดนี้ด่านนะ
เข้ากัน
ห้าสิบคือกันอ๋อค่ะ
กันนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเราไปเขาฮอดหกทุ่มเราต้องอยู่ในห้องนอนเดะ
หึ ของเขานี่บ่
อืม
ไว้อะเลาะเลยติ
นอนบ่ได้ถูกจับ
โอ้ย
ขังคุกขี้ไก่พร้อมนะ
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็อู้น้ำโขงรถหลายแท้เนาะ ตอนนี้ยังอยู่ช่วงของการข้ามสะพาน
ครับ
อ่ะย้อนไปวงบ้านเท่านั้นเนี่ย
เอ้ย
อะไรภาษามันเปลี่ยนเหรอเนี่ย
เปลี่ยนแล้วฟังเขาแล้ว
อืมฟังดูแล้ว
ไอ้ยังก็ในโทรศัพท์บ่ อ่า อันนี้ก็อยู่ข้ามสะพาน นี่เด้ดอกไอ้หูกวางก็คือกันนี่ล่ะแดงสะอันโอ้งามแต่ ดอกหูกวาง ดอกนกยูง <laughs> สัญลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลสกลนครชื่อได้อยู่ว่าเพลงดอก
สู่สวรรค์
อ่าหอนเมืองเล่าวสู่สวรรณเขตแล้วเด้อบันถึงแล้วว่าซ่าน มีโดม
สั้นเลย
อันเดียวยินดีต้อนรับ สู่ยังไงแขวง
สวรรณเขต
สวรร ณเขตนะเด็กเด็กหอดละเด้อมาหอดใบหอดง่ายแท้บ่ทันได้เมารถซ้ำ
เมารถอยู่ติ
ว่าตอนนี้
บ่
ว่าแม่นแต่ครูตุกเมารถ
เมารถ
บ่เมาบ่เมา มันบ่ม่วนคือเมาเหล้าบ่ไปเมามันเฮ็ดหยัง นี่เด้ อ้าวมาดูเห็นป้ายแล้วเด้อเขาบอกว่าสปปลาวเด้อมาฮอดแล้วเด้อเดลต้าเมื่อก่อนมี เอฟ ซี เป็นอ่าอยู่สปปลาวกันหลายคนเด้อเดลต้าลาวนี่แหละนะคะนี่ แมวเหมียวถึงแล้วเด้อ โอ้อ่าถึงแล้วถึงแล้วเอาบนป้าย รถเพิ่นนี้อันก็ บ่เห็นเนาะป้าย ป้ายบ้านเพิ่นก็คือป้ายบ้านเฮานี่ล่ะ
เยอะ